เอาแม่เฮ็ดแล้วล่ะบ่แกงหน่อไม้
เฮ็ดแล้วแล้วนี่ห้องกระโปรงมาบางยาหันฮ้อนๆนี่นี่บักฮวงแม่ฝานไว้นี่
แม่คล้องไปไสล่ะ
เอ้า จักเราไปไสบุนี่บ่แม่นไปหาเก็บบักนาวบักพริกบ่มาตำบักฮวงนี่ โตเฮ็ดหยังอยู่คือโดนแท้
กะถ่าเพิ่นมาส่งของให้แม่หั่นเด้แม่สั่งหยังซั่น
โอ้ยลืมตัวนี้เนาะ แม่สั่งอันยาสีฟันแอตตาแซน กับน้ำสาหร่ายแดงกับสบู่เหยื่อไผ่ชิงหลิง
โอ้ของบุญมาพันดวงหั่น ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เออ โอ้ยผักจะแม่นงามเนาะ ตำเผ็ดเผ็ด
ใส่เบิดโลดเนาะแม่เนาะพริก
ใส่เมดโลด จังจวด เนี่ยผักเนี่ย งามคักฟาดโก
ตำแล้วล่ะวะบักฮุ่งหั่น
ก็บ่ละเนาะกะถ่ายอีแม่อยู่นี่ละ
บ่เอาปุ้ยนี่ มากันนี่ตำใส่มันยังแซ่บ
มาอีหยังนี่แม่
มากเอิกตัวบ่ฮู้จักซะบ่
บ่แล้วบ่รู้จักแล้วเนาะบ่เคยเห็น
โอ้ยบ่เคยเห็นจังใดก็มันก็คือกันกับบักเขียเลียนกับบักนาวนี่ล่ะนี่ฝานฝานฝานใส่ตำใส่เครื่องปรุงนี่โอ้ยแซ่บคือจังสีเลย
โอ้บ่
แม่เจ้ามาแต่ไส
มาแต่เก็บมะเอิกนี่ล่ะ
โอ้ยแล้วว่ามันเจ้าหายไปไสมาเฮามา เนี่ยกินทา
เอาใส่ตำบักหุ่งมันสิแซ่บดีซั่นดอก
แกงหน่อไม้กินทานี่ฮ้อนๆนี่ให้มันตำ
ตักมาตักมา
เอาแม่นี่กินทานี่แกงหน่อไม้ฮ้อนๆนี่ ชิมมึงดู เป็นจั่งใด
แซ่บคักเนาะโอ้ยแกงหน่อไม้สดๆนี่แหมแต่มาแต่ทางใดล่ะเนี่ย
ไปซื้อมาแต่ตลาดพุ่นละ
โอ้ยามนี้มันก็ออกเนาะหน่อไม้เลี้ยงเด้นี่เนาะ
หาตำบักหุ่งอะ
เอาเอาผักลงมาผักลงมา
ผักลงมาหามัน
เตรียมทา
หิวเด
กินทากัน้น่ะโอ้ย ใส่ปลาย่างนัวคักว่ะ
นัวคักแซ่บ
อืม
ผักก็จะแม่นงามเนาะผักนี่เนาะ
อืม
โอ้ยข่อยเดิน
กินทากินทาจักหน่อยกับตำบักหุ่งกับมา
สีฟาดโกได้สองสามมื้อได้เดี๋ยวนี้มันเขียวงามคัก
เขียวดีคักเนาะ
ตัวเย็น
เป็นตะกรอบดีว่ะผักก็ได้
มันพ่อน้ำไปยังสีละเอากินกินทาค่ะ
อืม นัวคักนัวคักโอ้ย ตำไม่ไว้เด้อนี่เนาะสิมันสิอันอิ่มก่อนได้นี่
อืมอืมเขาก็มี กินกับเขาเนี่ยแม่
อันนี้แม่เสร็จแล้วตำบักหุ่งอ่ะ เดี๋ยวไปล้างโคกจังหน่อยก็เด้อเดี๋ยว
เอามาดูเอามาลองมาดูเนี่ย
แล้วแล้วตำบักหุ่งเนี่ย
มาเด้อแม่
ซิมมึงดูจ้ะ เที่ยงหมอไป
ตำแล้วไว้เถอะวะ เอ้า
มันเป็นอีหยังแม่
ตำบักหุ่งก็เป็นจังซี่
เป็นเป็นอีหยังล่ะ
มันตำบักหุ่งมาบ่เอาขนบักเอิกออก
ใส่อยู่นี่
นั่นเด้
เออ บ่เอาขนบักเอิกออก
เออ
ซีมละบ่
ซีมแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เป็นจั่งใด
รู้สึกว่า คันคอเฮ้ย โอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อดอกตำบักหุ่งใส่บักเอิกบ่เอาขนออก รู้สึกว่าอาการบ่ดีไปเป็นคันๆคอ เมื่อซะบ่เหอบ้านนี่ ซั้นก็สิกิน อั่นข้าวเหนียวท่า